5 ลัคนาราศีที่ดวงชะตามีเกณฑ์ปลดล็อกในเดือนมีนาคมปี 2568 นี้ เรียกได้ว่าเป็น 5 ลัคนาราศีที่ดวงชะตาจะมีการปรับเปลี่ยนอย่างชัดเจน มีความสำเร็จเข้ามาในชีวิต สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ เราจะมาพูดถึง 5 ลัคนาราศีที่มีโอกาสได้รับการกระตุ้นในเรื่องของดวงดาว มีทิศทางการดำเนินชีวิตที่ดีมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน หรือเรื่องของโชคลาภนั่นเองนะคะ และ 5 ลัคนาราศีนี้จะเป็นลัคนาราศีใดบ้าง เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษจัดว่าเป็นหนึ่งใน5ลัคนาราศีที่ดวงชะตาของคุณนั้นโดดเด่นมากนะคะ มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอย่างมาก ในเดือนมีนาคมปี 2568 นี้ค่ะเหตุผลหลักๆเลยนะคะ นั่นก็คือดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่ เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีเมษได้มีการโคจรเดินหน้าเต็มกำลังวังชาแล้วนะคะ จริงๆแล้วดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยก็ได้โคจรสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดี อย่างเรือนกดุมภะของดวงชะตาด้วย เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการที่ดาวเนี่ยส่งเสริมผลักดันให้การเงินการทองของชาวลัคนาราศีเมษมีการเคลื่อนไหวเกิดความคึกคักมากยิ่งขึ้น เงินใดนะคะที่ควรจะเป็นของคุณแต่คุณยังไม่ได้รับมีความล่าช้าหรือเงินใดนะคะที่ได้ทำการตกลงแล้วแต่คุณไม่ได้รับตามที่ตกลงอะค่ะมีเกณฑ์บิดเบี้ยวผิดเพี้ยนหรือถูกหลอกถูกโกงชาวลัคนาราศีเมษก็จะได้รับเงินเหล่านั้นคืนจะได้รับการชดเชยมันมีเกณฑ์เป็นไปได้นะที่คุณจะได้รับเงินเยียวยาได้รับค่าสินไหมได้รับค่าทดแทนอะไรบางอย่างในช่วงนี้นั่นเองนะคะสิ่งที่สำคัญประการต่อมาเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนั่นก็คือดาวพระอาทิตย์ค่ะซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะดาวเจ้าเรือนโชคลาภเล็กได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีมีนมาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนเสียแล้วจะส่งผลดีอย่างไรสมัยต้องบอกแบบนี้นะคะว่าดาวพระอาทิตย์ได้โคจรมาสถิตอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระพฤหัสค่ะซึ่งดาวพระอาทิตย์และดาวพระพฤหัสเนี่ยเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ดังคำกลอนที่ว่า อาทิตย์เป็นมิตรกับครูนั่นเองนะคะเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในบ้านเรือนของดาวคู่มิตรแบบนี้สมัยจึงมองว่าชาวลัคนาราศีเมษจะมีไอเดียเด่นค่ะจะหาทางออกทางแก้กับปัญหาที่คุณเจอได้ใครก็ตามที่เคยเจอปัญหาหนักๆหน่วงๆนะคะแบกรับภาระอะไรที่มันหนักอึ้งในช่วงก่อนหน้านี้พอดาวพระอาทิตย์เข้ามาสมทบที่ราศีมีนมาสมทบในเรือนวินาศของดวงชะตาก็จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมษสามารถที่จะคลี่คลายจากปัญหาหนักๆให้กลายเป็นเบาลงได้และการที่ดาวพระอาทิตย์มาอยู่ที่ราศีมีนครั้งนี้เนี่ยก็ได้มาเจอกันกับดาวพระศุกร์ดาวคู่สมพลด้วยนะคะดาวพระศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวปุตตะคุณจะมีไอเดียในการหาเงินมีไอเดียในการต่อยอดงานโดยเฉพาะงานใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติเป็นบริษัทต่างชาติหรือเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์งานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งโลจิสติกแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะส่งผลดีมากต่อชาวลัคนาราศีเมษในงานลักษณะนี้นะประการต่อมาค่ะดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานของคุณก็ได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีกุมอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตามันก็เป็นเหตุที่ว่าชาวลัคนาราศีเมษจะสามารถได้ลาภผลจากการทำงานเวลาที่คุณทำอะไรเวลาที่คุณจริงจังตั้งใจใส่ใจในรายละเอียดหรือว่ามุ่งมั่นโฟกัสไปที่เรื่องของการงานใดก็ตามคุณจะประสบผลสำเร็จได้ในสิ่งนั้น มีเกณฑ์ได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนและผลักดันผู้คนจะมองเห็นถึงศักยภาพเห็นถึงความสามารถในตัวคุณเพราะชาวลัคนาราศีเมษจะเป็นที่ยอมรับในวงกว้างมากยิ่งขึ้นนะมีเกณฑ์ได้ลาภผลจากการทำงานมีเกณฑ์ได้เงินฟลุกๆจากการทำงานหรือมีเกณฑ์ได้เกิดเรื่องราวที่คุณคาดไม่ถึงเข้ามาเกี่ยวกับการทำงานอาจจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่ชาวลัคนาราศีเมษได้รับก็ได้นะคะแล้วดาวพระเสาร์ที่โคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกุมเนี่ยก็ถือว่ามาสถิตอยู่ในบ้านเรือนของดาวคู่มิตรดาวพระเสาร์และดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวคู่มิตรกันนะคะการที่ดาวพระเสาร์อยู่ในราศีกุมหรือว่าอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระราหูเนี่ยตามหลักโหราศาสตร์ก็จะถือว่าได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเปรียบเสมือนเกษตราธิบดีเช่นกันดังนั้นดาวพระเสาร์มาอยู่ในเรือนลาภะเป็นเกษตราธิบดีคุณจะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ก้อนโตมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามานั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีเมษในเดือนมีนาคมนี้ท่านใดที่ทำเรื่องกู้ไม่ว่าจะเป็นการกู้จากธนาคารจากบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆก็มีเกณฑ์กู้ได้กู้ผ่านมีเกณฑ์สำเร็จนะคะดวงชะตาของคุณเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมากคุณจะได้พบเจอกับสิ่งที่คุณรอคอยมานาน คุณจะได้พบเจอกับสิ่งที่คุณหวังมานานอะไรก็ตามที่ชาวลัคนาราศีเมษใฝ่ฝันอยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็นมันก็มีโอกาสที่จะบรรลุตามใจหวังในเดือนมีนาคมนี้นะคะสมัยจึงถือว่าเป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยได้เจอจุดแข็งหลายด้านเลยนะไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานหรือแม้แต่ความคิดของคุณเองชาวลัคนาราศีเมษจะได้ปลดล็อกจากความคิดที่คุณรู้สึกท้อแท้เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเหนื่อยหน่ายกับบางสิ่งบางอย่างไม่อยากทำอะไรไม่อยากไปไหนคุณจะได้ปลดล็อกจากสิ่งเหล่านั้นหรือแม้แต่กระทั่งคนรอบข้างใครก็ตามที่มาพูดบั่นทอนจิตใจคุณคุณจะปลดล็อกออกจากจุดนั้นได้ออกจากสภาวะนั้นได้นะคุณจะเชื่อมั่นในตัวเองค่ะก่อนหน้านี้นะถ้าสมัยจะยกตัวอย่างให้ฟังเพื่อให้คุณเห็นภาพได้ชัดเจนนะคะในระยะก่อนหน้านี้ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะเจอกับเรื่องหนักๆมาเยอะเจอกับเรื่องเครียดเจอกับเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจต้องเลือกคุณก็อาจจะมองว่าทำไมต้องเป็นตัวคุณที่จะต้องเลือกต้องตัดสินใจและทำไมต้องมาเจอในช่วงเวลานี้คุณมีคำถามคำว่าทำไมอยู่ในหัวเยอะมากค่ะณปัจจุบันนี้ถามว่าชาวเมษบางคนก็ได้คลี่คลายนะจากปัญหาหนักๆจะเบาบางลงแต่บางคนอาจจะยังไม่ได้รับการคลี่คลายปัญหานั้นมันยังคงอยู่ก็เป็นไปได้แต่จิตใจของคุณเนี่ยจะปลงมากขึ้นปล่อยวางมากขึ้นหรือทำใจยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้มากขึ้นนั่นเองนะคะตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณทำอะไรไม่ได้คุณเลยยอมรับมันไม่ใช่หมายความว่าแบบนั้นนะแต่มันหมายถึงว่าจิตใจคุณปรับสภาพกับสิ่งที่คุณได้เจอได้ดีขึ้นแล้วคุณรู้ว่าคุณจะต้องดำเนินชีวิตต่อไปและคุณจะต้องอยู่กับปัญหาที่คุณเจอให้ได้เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดมากในเรื่องเล็กๆน้อยๆเราดำเนินหน้าต่อเราไฟต่อเราสู้ต่อในด้านต่างๆที่เราทำได้จะดีกว่านี่แหละค่ะคือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมษยืนหยัดอยู่นะคะสมัยจึงมองว่าจิตใจของชาวเมษเข้มแข็งมากขึ้นนะในระยะนี้นะคะดาวพระอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของชาวเมษได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุนค่ะมาอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยจะได้เกี่ยวข้องกับ connection ได้ติดต่อได้ประสานงานได้เกี่ยวข้องกับเครือญาติญาติพี่น้องได้เกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์เพราะฉะนั้นคุณไม่ควรเก็บตัวค่ะคุณควรที่จะปล่อยจากสิ่งที่มัน ผูกมัดตัวคุณปลดปล่อยจากพันธนาการที่มันฉุดรั้งตัวคุณแล้วคุณเดินหน้าเข้าหาผู้คนนะเดินหน้าทำในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จเดินหน้าสู่โลกออนไลน์เดินหน้าที่จะไปปรับทัศนคติใหม่ๆแล้วมันจะนำพาสิ่งดีๆมาสู่ตัวคุณเป็นอย่างมาก เมื่อดาวประจำตัวมาอยู่ในเรือนสหัชชะเนี่ยเป็นช่วงที่คุณไม่ควรเก็บตัวค่ะ ออกไปพบปะเจอผู้คนคุยเจรจาพูดคุยต่อรองได้เลยนะคะ จะมีมุมที่ดีต่อดวงชะตาเป็นอย่างมากนะ ในเรื่องของการเงินการทองดาวพระศุกร์เองก็โคจรเป็นมหาอุด ซึ่งดาวพระศุกร์เป็นดาวกระดุมพระเมื่อดาวกระดุมพระเป็นมหาอุดสมัยมองว่าคุณจะได้เอาเงินไปใช้กับการแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่าง ที่มันค้างคาคาราคาซัง ใครเป็นหนี้เป็นสินอยู่ ใครมีสภาวะของความตึงเครียดเกี่ยวกับการเงินการทอง คุณก็จะปลดล็อกในเรื่องนั้นๆได้ มีเกณฑ์เอาตัวรอดได้เกี่ยวกับการเงินการทองนะคะ ส่วนในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นเท่าที่ควร แต่ชาวเมษก็รับมือได้และเอาอยู่เป็นอย่างดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษจึงถือว่าเป็นหนึ่งใน5ลัคนาราศีที่ดวงชะตาของคุณมีเกณฑ์ปลดล็อก มีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จในเดือนมีนาคมปี 2568 นี้นะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกคนทุกท่านที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ ได้น้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ